เปื่อย <laughs> อันนี้มันต้องมีผู้หนึ่งสูบผู้หนึ่งอะนะสวัสดีพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> เป่าลูกโป่งค่ะเอาทำนี่ไงทำนี่ป่าวะ
มาเซล
ใส่ยังไง ใส่ใส่นี่อุ้ยกูดึงยานอันนี้มันแข็งใช่ปะอีก
เป้เป้
อะ
หูหนวกบอก
น่ะอันหอกอีมัน
เขาชูบเลยไหนฮะ
มันบอได้บางสูบนี่นะต้องต้องเอานี่ออก
เป็นยังเจ๊
มาสู่เพื่อแน่
มาเดาให้คนแน่อืมเอาบางสูบไปแม่นบางสูบเฮาอยู่บ่มันบ่ได้อันนี้
เอาผู้ใดมา
อืมมันต้องเอาจุกมันออกเอาเอาสิขโมย
โคตรโผเป้าดีกว่าโอ้เนี่ยเกิดอะไรเกิด
ก็
ทำนี่วะ
เกิบคนจักผู้ใดซาเอ่อโซบไปบ่เห็นเกิบ
หมาหมาระวังเนี่ยคือมีแต่หนังยางขาดแท้โอ้ยหนังยางไหนนี่
มันพ่อยเลย
ฮัดแบบเดียวแต่ว่าต้องหาเสือกมาห่อยเร็วๆ
เสร็จเด็กน้อยเล่นเกมจะครับพี่น้องจะหา
เหยียบลูกโป่งหรือว่าเด้า
เจลูกโป่งเด้าเด้านี่ต้องร้องก่อนนะสิลองกับเบาเป้ก่อนอาจารย์แซเขาเล่นเกมนะเธอ
กูเคยสิบ่ได้เล่นแล้วบ่มีครูดาว
มาสิเป้าให้
มาพี่ฮะเอามาลองก่อนสิให้เกมผู้ชายอัน
อ่ามาเป่า
สบายดีพี่น้อง
นะ ให้เกมเขาเจ้าเล่นฮะต้องลองก่อน
ลองอะไร
ดาวดาวยืนขึ้น
อันเดา ได้ยังเดาใส่นั่น
เห็นเท่าใดสาธิตเห็นเท่าใด
เจ้าเจ้าเจ้าก็เอาหมักโป่งอยู่เดา
มา
เอามาเอาเจ้าก็จับหมักโป่งเดา
บ่และบ่แม่นนั่นนั่น
เนาะบ่แม่นที่เจซี
ลองเบิ้งสิเอาเกมได้ไหมสิฮู้
เอาซะเอา
โอ้
มันต้องพัดกันแล้วก็แค้นใช้ทั้งก้นคือกัน
บอกไม่เคยเถอะ
ไผไผ
ดาวนะแม่
ข้าเจ้ามากอยู่เอวพี่
เออ ดาวอยู่แอล
ไผไผเห็นไปน่ะว่า
อ้าวอันนี้เกมฉันไหมเธอจะเอาเงินรางวัลหรือเปล่าเรื่องของเธอนะมันเกมของฉันไหม
นี่ครับ เอาเปลี่ยนเจ้า มาสิใส่นี่
โอ้ เงินรางวัลคือเงินรางวัลฉันฉันบ่ให้ก็ได้นะโอ้เธออย่ามาเรื่องมากนะเธอ
เดี๋ยวสิ สิเดาหรือบ่เดาบ่
เดาหรือว่าเดา
เดาพี่
โอ้ยหาตายหรอกโอ้ยอย่าเดาเลยตายมาโป้งโลแต่จะยังถึงฉันใช่ไหม
พี่ดาวยังมาทันได้ฮอดอันเล่นเกมจันหัวก่อนเลย
เอา ลองดูทอดทางหน้าไหมทางทางล่างมันบ่บ่บ่แตกทางล่างเจ้าเจ้าเห็นเป็นมันบ่แตกเลยคือคือสิแตกอยู่
ให้เอามาได้ได้บ่ดิ
เด้าทั้งนั้นก็บ่ได้เด้าทั้ง เฮ้ย
บอเปลี่ยนให้อัมราเดาวันนี้นะ
ไปหามันบอกคือเลยเจอจริง
เฮ็ดอันนี้ตีเจ้าก็ได้เขาว่าในดง
เดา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 นี่
เดาให้แน่เดาให้แน่
เฮ้ยเฮ้ยเดากันนี่เฮ้ย
เอาไว้เดามือแล้วตัวมาเป่าซะก่อนโอ้ย
โอ้ย
เจ็ดสี่
เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเออ
เมื่อยดิเขาที่เล่นอะไร
เป้าเอาเป๊ะเป้าเอาบ่สูบสูบแล้วก็แห้งกระซ่าบ่เป้า
เมื่อยดิ
เบิ่งครับมื้อเช้านี่คือแตกซองดาวมื้อเช้านี่คือว่าแตกซอง
เนาะ
อหย่างล่ะ
มันบ่แตกเลยนี่
อหย่างล่ะดาวมือสองหนึ่งสองไม่เอาไว้เดาว่าแท้กูเมื่อยที่สู
เอ๊ะ
เอาให้เบิ่งเด้อ
ปวดเบิดกามแต่ได้แต่บ้าไอ้
เอาเซอร์ดู
เขาเล่นเกมมาเป้ามาปุ้งแข่งกันเนี่ยไปนะ
ไปปะผู้ใดได้ได้ผู้นั้น
โอ้ยกูจะมาใจขาดก่อนพวกใคร
มันใส่ความดันน้อยใส่หมดลูกไร
หมดลูกดูดกูลูกกูลูกเอากูเมื่อยเด้อ
เอาเฮ้ยนี่เขาเป่า
ลูกไปไร
เอาเอาง่ายปะนั่นบ่
เอาง่ายตั้งแต่เพราะว่ามันพุ่งมันนาดิ
เหรอบ่เป้เพิ่นว่าเอาหนาๆมันเดาบ่แตกเพิ่นว่า
อย่ามาแตะจะก็
อื้อยานเด้
อย่า
มันจะแตกนะ
บ่แตกนะ
โอ้นะนี่เนาะนี่เอาเอาแบบหน้าแตกนี่แหละมันจังอันนะมันแตกไวโพดเดี๋ยวมันแตกง่าย
แตกบ่
มันก็บริหัวได้หอยมันแตะไว้เนาะ
โพด คือผมไม่หาแนวมาห้อยไว้วะเชือกนะนะเฮ้ย
เฮ้ย มีเอื้อยไงมาโปรยเงินอีกล้านป่ายเกือบสองล้าน และเงินรางวัลห้าพันบาท ไปแข่งได้นะคะ
กูบ่มีคู่เดา
มันก็จัดทีมเอาฉันมีเดี๋ยวนี้แบบปีเฮ้ย จะต้องวางแผนดีจะเอาน้ำใส่
บ้าบ้า
น้ำใส่บ่
จะกระเดาแห้งๆนะ
ใครใส่กับป้าเปื่อยได้ตีหมอยแทงโลด
เดาให้มันแตกสุบาสุบา
เจ้าก็ ให้มันเข้าท่าที่แชร์มันแตกก็ได้
อืมขอกระสิท่าคาไว้ท่าถ่าอยู่
บ่
นางวางแผนไว้แหละครับพี่น้องนางจะเอาเงินรางวัล
เราต้องได้รางวัลที่หนึ่งแน่นอนเนาะสองคน เพราะว่ามื้อเช้านี่เราทดสอบได้ซอง
เนาะ
แตกไปซอง
ซองเดียวแม่นแตกซองโห
อีหยังแตก อีหยังแตก
มักโป
มาโป่ง
่ง
เด้านะเด้าอะไรมาเศร้านะ
บอกสักที
แม่น
เดา
ซ่อมน่ะได้มื้อเช้านี่เนาะเอาคือบ่
เป่า
มันเป่าอะไรอย่างแข็งเลยเว้ย
มันก็ตีแล้วอะมันจะเป้าได้แล้วมันก็มันขึ้นยากเหรอ
ไม่ง่ายนี่เป้ามาพุ่งมาบ่เป็นเนาะ
ยังบ่ทันได้เล่นเกมซะพี่น้องหัวเลย
โอ้ขาด
เออก็คือน้องมึงอยู่เนาะ
มันขาดเฮ้ย
หนังอย่างมึงนะมันบดี
มันจับ
อย่างบ่ได้บ่ได้
ฮะต้องอันเฮ็ดอะไรเอาเชือกมาผูกข้างหลังเด้
เอามัดใส่เสื้อผ้าแล้วก็มัดใส่เอ๊ะกันว่าง่ายโพดเอ้าเดาบ่ถึงถูกบ่ถึงเพื่อนที่เดาถูก
เออ
โอ้ยไปเอาเอามาโป้งไปแขนเฮ้ย ไปมาจุกกันไปแขนเฮ้ย
โอ๊ยหาอันเอาเชือกมาห้อยก่อนเร็วๆหนังยางเพิ่นกับบดีบดีค่ะเออตายแล้วลิปสติกฉันร้อนหมดเลย
เฮ้ยเต้หาเนี่ยมาลอย
เอาเชือกนะมาห้อย โอ้ มันแบบแบบหนา
ใส่ฟาง
เสื้อผ้าบ่มีติ
นะคะเนี่ย โอ้ยเมื่อยเด้ใจสิขาดละปิ
เป็นหยังอีกแล้ว
ใส่ล่ะเมื่อเท่านี้บอกพุ่งนะ
เจ๊เอาไปกินนี่เด้
เอามาละแม่โอ้ยมันเบิดแล้วได้ว่ามันเข้าเอาไปเป่าเล็ดมันระบอก
บ่แม่นที่เจ๊จับไปกินนี่
หรอมันลายอยู่บ่โอ้ยมันจะปอดใหญ่ค่ะพี่น้อง
เจ็บหมดต่อ หมดหมดปอดเจ๊
ตาลายเลยสิมาแล้วจะเป่าแห้ง เป่าใหญ่ไรนะมันแตก
ต้องค่อยติแต่เออมาโป้งแต่
โอ้ตายแล้วเขาว่ารางระเบิดมามาเป่าช่วยอะไรซิมอนซิมอนคอนซะ
เจสซี่กำลังสูบลูกโป่งกับบ่าว
ฉันหัวใจอยากขาดแล้วเขาเดากัน
เป้
สบายดีพี่
ไปแล้วเทื่อนึง
แอะฉันไม่ได้ดูเลยอ่ะเล่าให้ดู
น้อง
ใช้ประมาณหาเสือกมาห้อยได้ฮะหาเสียกมาห้อยไว้นี่นะฉันเป่าจนตาสวด
เบิ่งสิลองสูบเบิ่งจับ
เธออย่าไปเป้าเด้งอันเบ่งไรเด้อเฮ้ยเบ่งไรแล้วมันแตกไว
เอาจับ เก็บมาฮัมเก็บมาโอ้ย
ลองจับเบิ่งดูสิสูบนี่ลองจับเบิ่งเด้อสิสูบ
มันเบ่งโพดไปจักเฮ้ย
นี่มันเป็นโพด
เออมันแตกไว้หลาย
ถูกต้อง
เออ
บ่าวเป้กำลังคิดค่ะ
โอ้ยใจก็จะขาดพี่น้องเอ้ยเป่าลูกโป่งเอาไว้
พอแล้วนะบ่าวเป้พอแล้วนะ
ทำกิจกรรมตอนเย็นนะคะ
ว่า
เล่นเกมกันตอนเย็นนะคะไม่ทัน
ให้เจซี่ก่อนเนาะ อ่ะเจซี่พี่เออ
เออ
ลูกโป่งเบิดนี่
หนังอย่างนั่งกับบอดีบอดีตัวนี้ห้องฉันเป่าบ่อันนี้เลย
แม่
ไปเฮ็ดอันนั้นอันนั้นเบ็ดแล้วมันแตกไว้
คู่ละลูกเนาะพอดีเลยพี่น้องเอ้ยไปเออ
กิ้วน้ำเด้อพี่น้อง
เพิ่นผู้อันเพิ่นผู้ได้ซ่อมแล้วเพิ่นสิได้แตกไว้อยู่ดอกเนาะ
โอ้ยเนี่ยมันแน่เนาะ
ค่ะ
อ้อมไว้มือเช้านี่แตกซองผมยังบ่เหลือ
เดี๋ยวมื้อแรงจะติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องเอ้ยว่าสิสนุกสำใดสิมันสำใดสิไปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ๊ย มาเห็นในหัวใจวายตอดแล้วเอา
มาลอยไปลอยมา
เออเอามาห้อยมา
มามาลอย มาลอย
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะติดตามมาแล้วพี่น้องค่ะว่าสิ
มามาสิมาคนซ้ายมาจับ
มันขนาดไหนค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง